ก็โอเคนะครับ ก็อยู่กับผมโคยะนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ กับ Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของ One Piece นะครับ เป็น EP ที่ 6 แล้วก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายนะครับ ก็ แบบว่าสำหรับ EP ก่อนก็อย่างที่เห็นไปนะครับ คือผมฆ่า4จักรพรรดิไปแล้วถึง2คนนั่นก็คือแชงคูดผมแดงกับไคโดมังกรนะครับ ก็ แล้วผมก็ได้ไปดูข้อมูลมาว่าโซโลมันถ้าเรามี3ดาบแล้วใช่ไหมเราสามารถทำอย่างนี้ได้ โอ้โหเฮียโคตรเท่ ดูนะดูนะดูนะ นี่โคตรเฟี้ยวเฮีย ผมจะเอา skill นี้แหละไปฆ่า บิ๊กมัมกับ หนวดขาวนะ ใครที่อยากดูคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ โอเคถ้ากดแล้วก็ไปดูว่าผมจะฆ่าแบบอีก2จักรพรรดิที่เหลือได้ไหมสี่จักรพรรดิที่เหลือดิโอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันคือผมไม่มีชุดเกราะนะครับ ผมก็เลยอาจจะบางเฉียบเป็นกระดาษเลยนะครับ เอาดิ มันปัดกระสุนได้ไหมวะ ปัดไม่ได้งั้นก็ตายไปเลยอุ้ยเหี้ย อย่านะอย่าให้แปลงร่างนะ กระสุนดาวเขียว ขัง กระสุนดาวเขียว ขังแล้วก็หมุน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  อืด เปี้ยงตาย โอ้ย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  มอนเยอะมอนเยอะถอยถอยถอย ขอกลับไปนอนที่หมู่บ้านหมู่บ้านอยู่ฝั่งไหนวะนี่ผมเดินมาจากฝั่งไหนอะ เดี๋ยวละ อันนี้ไงหมู่บ้าน แล้วก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านทะเลทรายเหมือนเดิมนะเพราะรู้สึกว่าจะหาตัวอะไรง่ายกว่าเดิมนะ เดี๋ยวผมจะนอนแล้วก็ไปตามหาหนวดขาวก่อนเลยนะครับบิ๊กมัมยังไม่อยากสู้นะเพราะมันต้องใช้วิธีแบบลึกลับในการสู้กับบิ๊กมัมนะครับ โอเค นอนก่อนเลยอันดับแรก โอเค นอนนอนนอน หลังจากเราตื่นนอนใช่ไหมเราก็อันดับแรกกินอาหารกันเลยครับ โอเคคลิปนี้อาจจะแบบผมจะรีบหน่อยนะคือว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับก็เลยอาจจะรีบนิดนึง โอเคงั้นก็ตัดภาพไปเจอกันตอนที่ผมเจอหนวดขาวเลยนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนผมก็เดินมาจากหมู่บ้านมันอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมผมเดินมาก็เจอหนวดขาวอยู่ตรงนี้นะครับอันดับแรก ผมลองดิ ยิงไปเรื่อยครับนี่เอาดี นี่ไงจัดการหนวดขาวง่ายๆครับทุกคน ไม่ต้องลงมือเองนะ ไม่ต้องลงมือเอง ผมมีปืนไหมวะ ปืนผมน่าจะโยนทิ้งไปแล้วนะ เอาลูกเตะมาดิ นี่ง่ายกว่า โอ้ โหสบายขาวก็หนวดขาวเหอะ โอเคเราก็จะตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยนะครับทุกคน เมื่อไหร่มันจะตายวะนี่ แบบรีบหารีบจบรีบปิดคลิปนะเดี๋ยวจะได้เริ่มซีรีส์ ชิบหาย เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม อืม ตายครับทุกคน ตายเลยครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูใหม่นะว่ามันยังอยู่ไหม โอ้ผมตายอ่ะทุกคน โอเคมันยังไม่ไปนะครับแล้วมันก็ยังใกล้จะตายแล้วด้วย อืม ผมไม่อยากแปลงร่างเป็นไคโดเท่าไหร่นะ นี่ ระยะนี้เอาดี แต่มุมระยะแล้วครับเมื่อกี้สงสัยจะไม่ใช่มุมระยะนะ แล้ว เอ้าตาย drop ไหมอ่ะเอ้ย drop โอ้ยแหลกหมดเลยว่ะแถวเนี้ย โอเคเก็บธงมานะครับ ขออนุญาตเก็บธงแล้วกัน นี่เราก็มี3ธงแล้วนะ ของไคโดของหนวดขาวต่อไปก็ของบิ๊กมัมนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นออกจากที่นี่ก่อนแหลกมากทรายมันระเบิดหมดเลย ผมเคลียร์ทรายได้ไหม น่าจะได้โอเค เดี๋ยวรอ อุ้ย อุ้ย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  โอเคผมแค่อยากให้มันส่งกลับมาที่นี่นะครับจะแบบได้รีเลือดด้วยไงโอเคต่อไปบิ๊กมัมผมจะลองหาเพราะว่าบิ๊กมัมไม่น่าจะเกิดยากนะเพราะว่าปกติก็เห็นมันเกิดบ่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตหาสักครู่นะครับ โอเคนะครับทุกคนผมก็ใช้เวลาประมาณเกือบ30นาทีในการหาแล้วผมก็ได้ริวโอมาจากลุงคนหนึ่งนะครับ ใช่ผมได้มา โดยการที่เราต้องใช้โมจิในการแลกผมก็ฟาร์มอยู่ประมาณ5นาทีนะฟาร์มพวก นี่แหละ ได้ ทำไมมันกระตุกวะ เราต้องฆ่าต้นไม้ก่อน เอ้าเหี้ยไม่ไปซะด้วย ไม่ได้ตึงเลยบิ๊กมัมบิ๊กมัมมันโจมตียังไงวะลืม มันไม่โจมตีสักทีนะ ไม่รู้อะผมใส่เลยแล้วกัน ครับไม่เป็นไรผมเกิดตรงนี้ ผมว่าผมต้องใช้แบบไคโดในการช่วยหรอก โอ้ skill ตกหนึ่ง skill ไม่เป็นไร เจ็บ ปล่อย ขึ้นมังกร ไม่ปล่อยอ่ะ โอ้ปล่อยยากนะเนี่ยขึ้นมังกร โดนโดนโดน เอาเจ็บไปดิ ปล่อยทำไมมันไม่ค่อยปล่อยขึ้นมังกรเลยวะ ใช้นี้ก็ได้ ลูกเตะสถานฟ้า อันนี้เป็นแดดอีกลูกเตะอยู่นี่เอาไม่เตะแล้ว เตะอยู่ มันแหลกพวกเนี้ย ตีระยะ8 ล้านเมตร เอาดิ เอาดิ เอาดิต้นไม้ตายยากแล้วนี่ โอ้โดฟามิงโก้เกิดซะด้วย เอ้ยเราต้องล่อมันมาฝั่งนี้ ทำไมผมเดินไม่ค่อยได้วะ เอ้ยลงน้ำนะ ขุนเขาแปดอุดรอะไรของมันก็ไม่รู้ใช้ท่าของโซโลนี่แหละ แม่งไม่ไปด้วย มาดิมาดิมาดิ บิ๊กมัมบิ๊กมัมเออ อะไรอะไร ตียับยับมาบอกเลย ไม่สนแล้ว ลงน้ำไปซะบิ๊กมัมบิ๊กมัมมีผลปีศาจไหมวะ ตายเหี้ย แต่บิ๊กมัมจะตายแล้วบิ๊กมัมจะตายแล้ว มาตายทุกคน บิ๊กมัมตายบิ๊กมัมตาย ขอของเลยแล้วกันนี่ไง ครบแล้ว คาตาโวลี่หรอมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ อุ้ม ไม่โดนโมจิหรอ มึงเจอแปดอุดรขุนเขา กูก็จะตายอ่ะ เอากูตายคนเดียว เรียบร้อยครับ ตายคนเดียวไม่เป็นไรนอน นี่ไงมังกรนอนเตียงไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวเลย เช้าละ แล้วก็ได้ธงมาครบแล้วนะครับทุกคน นี่นะ ตึงๆครับธงตึงๆกดไม่รู้ว่ามันคือขึ้นอะไรก็ไม่รู้ นี่คือผมแบบครบภารกิจแล้วเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปผมเจอลูฟี่ อยู่ทุกคน ไม่ถึงอันดับแรก ปล่อยนี้ใส่ก่อนเลย เอาลูฟี่จะหายแล้วนะ อ้าวลูฟี่หาย อะโดเอ้ย เอ้ยตัวนี้ เอาแล้วครับ จังหวะนี้แหละ เราต้องชาร์จนานๆมันเกี่ยวไหมวะ ไม่รู้อะ เคลือบฮาคิ แล้วก็ตีแม่งเลยอ๋อ หนืดเหรอ หนืดเหรอมึงหนืดเหรอ45เว้ย เอ้า อันนี้กูลอยอยู่ อ๋อนี่คือวิธีบินเหรอ โอ้บินได้แล้วเว้ย ตอนนี้ไงมี status บอกริวโออ๋อประมาณนี้ อันนี้โดโดโดตีโดตีโด ตาย โดก็โดเลยโดก็ได้แค่นี้แหละ เอาไหนทิ้งดิเอากระบองไปทิ้ง เอา นี่ทิ้ง ไอ้เหี้ย อยากเลิกแปลงร่างเป็นไคโดอะ โอเค ได้ skill อะไรของ อันนี้มาวะ อันนี้มันคือ skill อะไรนะ ได้ตอนนี้30ไม่รู้อะสัญลักษณ์อะไรไม่รู้ อี เทวดา เปียงโอ้ หายเรียบครับทุกคน นี่คือตัวที่อะไรวะนี่ ตัวม้า ตัวม้า เออหนวดดำหนวดดำ ไม่ตัวนะ เอาหมู่บ้านเอา หนวดดำเหรอ หนวดดำเหรอ ไม่โดนซะด้วย หนวดดำดูดกูอีก มาดิหนวดดำเหรอหนวดดำเหรอหนวดดำเหรอ โอ้ยจะตายจะตายโอ้ตาย โอเค เอาตัวนี้ก็ได้ เอาตัวนี้ก็ได้มาดิ จะยกกระเป๋าหนุ่ม อ่ะ สักยกกระเป๋า อ่ะมันหายไปไหนวะชอบตีแล้วมันหายนะ อ๋อมันโดดมันน่าจะโดดขึ้นฟ้า มาดิ มาดิ ผลโมจิได้มาอีกครั้งหนึ่ง ได้มาอีกครั้งหนึ่งกับผลโมจินะครับทุกคน โดนอีกแล้ว ไอ้ผมอยากรู้ว่าถ้าแบบผมใช้ผลโมจิกับฮาคิริโอมันจะเป็นยังไงวะ เฮีย skill เอ้าของล้นตัวอีก เอาพวกมานี้ไม่จำเป็นละ ของล้นตัวว่ะ ไหนผมลองเคลือบฮาคิริโอดิ เปลี่ยง หมัดผมจะเป็นยังไงอ๋อยังเป็นสีดำเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมน่าจะเป็น damage ปะ โอ้โคตรแรง มาดิ หนึ่ง ก็อยากได้ก็ขอให้บอก โอเคผมว่าน่าจะเล่นพอสมควรแล้วแหละ ก็ โอเคนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็อยู่ กับ EP สุดท้ายของ One Piece นะครับของโลก One Piece แห่งนี้นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะก็ หวังว่าจะแบบสนุกกันนะครับก็ ซีรีส์นี้ก็จบแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากให้ผมแบบทำอันนี้แบบรีวิวไอ้นี่ต่อนิดนึงขออันนี้ต่อนิดนึงก็ บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกกันนะ แบบวิธีแบบการใช้แล้วก็มอดที่ผมใช้เล่นอะไรประมาณนี้อยากรู้อะไรก็ บอกผมได้ถามผมได้นะครับสำหรับ ซีรีส์นี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ได้ธงครบ ทุกธงแล้วนะค่า4จากพัดไป4คนแล้วนะครับก็เป็นราชาโจรสลัดได้แล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือซีรีส์หน้านะครับ